อ่ะมันเป็นอย่างนี้มันสนุกตรงนี้
เฮ้ยมัน เออจริงเราดูแล้วสนุกนะมันค่อยๆไหลเห็นไหม
นั่นแหละครับ
เออ
เออ
แล้วเนี่ยอากาศแบบนี้อารมณ์ feel นี้แล้วได้กาแฟเย็นโคตรสดชื่นเลย
อือหือ
เริ่มปุดแล้วเริ่มปุด
มันหอมด้วยนะ เรากำลังไปที่ไหนเอ่ย
ร้านอะไรนะชึบชึบชึบ
อ่า นี่เซนเซนทรัลเฟรสนะครับ เรากำลังไปที่ไหนครับพี่บอย
เราไปร้าน Moka Gallery หนึ่งหนึ่งสี่
ใช่ เมื่อกี้เรากินเป็นสตาร์เรโซกับ drip เนาะ เดี๋ยวเราจะไปลอง
ครับผม
moka pot บ้างนะ
Moka Pot โอ้โห ครบเลยนะทริปนี้
ใช่ใช่
Lekaround จริงๆนะครับ
จะบอกว่าส่วนใหญ่ที่ผมเลาะชิมริมทางเนี่ยจะเป็น moka pot นะ
อ๋อ
พี่บอยอาจจะกินไม่ค่อยบ่อยใช่ไหม
ไม่ค่อยบ่อยครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้จะแนะนำเมนูเด็ด
อ่า
เออ ให้พี่บอยเลย หรือหรืออาจผมอาจจะขอต้มให้พี่บอยนะ
เออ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  เออไม่แน่เนาะลองดูลองดูลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปป่วนที่ร้านก่อนนะ
ครับ ร้านนี้พี่ไม่เคยไปด้วยนะเพิ่งเพิ่งเคยรู้จากที่เล็กแนะนำนี้แหละ
เออ อ่าอ่า
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลอง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูฮะ
ครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่แถวซอยเจ็ดยอดเนาะ
อืม
แถวแถวเจ็ดยอดครับ
เป็นร้านลับเลยนะเนี่ยพี่บอย
เออ คือ
ใช่ไหม
พี่ก็ผ่านมาบ่อยนะแถวเนี้ยไม่คิดว่าจะมีร้านร้านอะไรแถวนี้แบบนี้ด้วยอ่ะ
อื ม
ครับ
อันนี้คือที่พี่บอยบอกเนี่ย
ครับ
มันบ่งบอกถึงแบบ เขาน่าจะมีกลุ่มลูกค้าของเขานะที่เปิดร้านเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า
อ๋อโอเค
นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วครับข้างหน้า
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ร้านลับมากทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะ นี่
จริงมันก็ไม่ไม่ได้รับมากนะ อันเนี้ยเมื่อกี้มันเข้าจากถนนใหญ่มานิดหน่อยเอง
ครับครับ อ้าวเหรอแต่ว่าทางมันมาทางนี้
ครับ เพียงแต่ว่าเรา ใช่
อืม
เออไม่ไม่ได้ลึกมากครับ ถ้านับจริงอยู่ใกล้เมย่า
อืม
ครับ อยู่ใกล้แยกเมย่าก็แล้วก็หลังโรงแรมคอสทู
ครับผมอุ้ยแต่เราจะไปตรงนี้แล้วนะ
ครับ
แมปพาทัวร์ถูกป่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่ นี่นี่ไง
อะ
ถนนแบบเหมือนเหมือนซอยตันเมื่อวาน <laughs> ไม่ซอยมันทะลุได้หมด
เออ นั่นเนี่ยนี่ อ๋อ นี่ไงโมกาเลรี่เจอแล้ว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 
นี่ครับ
นี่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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ๋อ
นี่เฮ้ยเก๋เก๋ร้านเก๋อยู่
บ้านสวยด้วยนะ
บ้านสวยนะพี่บอย
นี่ครับ ครับโอ้สถานที่สวยนะครับ
อ๋อ นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญ
นี่จะบอกว่าร้านเก๋มากทุกคนดูดิ
บุกมาเซอร์ไพรส์ครับ
เออ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โมก้าแกลเลอรี่ครับ
เป็นไงล่ะ รู้งาน
รู้งานนะครับ
อันนี้คือเป็น signature ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เป็นน้ำส้ม
ทีนี้เจอตัวไหนนะฮะ
เป็นกาแฟน้ำส้มครับซึ่ง
ว้าว
ตัว signature หลักก็คือเป็นน้ำส้มเนี่ยครับ
อืม
วัตถุดิบก็คือหนึ่งอาจจะมีส้ม ส้มนี่ต้องเป็นส้มสายพันธุ์แมนดารินจากออสเตรเลียเท่านั้น
อืม
ว้า
ส้ม
ว
เพราะว่าใช่ครับ
ออสเตรเลียด้วย
เพราะว่า เปลือกเขาอ่ะ จะไม่มีความขมไม่มีความฝาดเลย
อื
แล้วซึ่งเราเอามาหมักรวมกับน้ำผึ้งอ่ะ
ม
เอ้ยน้ำผึ้งกับน้ำส้มแบบนี้ครับ
อืมขอดูหน่อยขอดูหน่อยว้าวแมนดารินนะส้มอย่างนี้
ใช่ครับตัวนี้เป็นแมนดารินเลย
ขอดมหน่อยครับขออนุญาตครับผม
ได้
อือหือ
เป็นไงเป็นไง
เหม็น ไม่ไม่ใช่
ฟิน
<laughs> ครับพี่
ฟินแค่กลิ่นก็ฟินแล้ว เมื่อกี้เราเดินเข้ามายังไม่ได้แนะนำเป็นทางการเลยอยู่เรามาเปิดอันนี้เลยไม่เป็นไรจัดไป
เออเออใช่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  เดี๋ยว
ก็คือจะบอกว่ามาร้านนี้เพราะเมื่อกี้เราไปสตาร์เรโซแล้วเรา
เออ
drip แล้ว
เออ
นะครบเลยวันนี้ Moka pot
นั่นนี่
แล้วก็ผมอะจริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นคนที่ไม่อินกับ Moka pot เท่าไหร่
อ่า
เป็นข้อด้อยที่สุดของผมเลยอะคือเราอาจจะไปเจอ
อ่า
Moka pot ที่มันไม่โอเคเนาะแล้วเรารู้สึกว่ามันเล่นยากเวลาทุกอุปกรณ์ที่พี่เล่นอะ
อ่า
ครับ
คือ Moka pot เนี่ยพี่จะเอาไว้ท้ายสุด
ครับ อื
เพราะ
ม
อืมใช
พี่รู้สึกว่ามัน่ยาก
อืมอืม
มันดูเหมือนง่ายนะแต่ทำให้อร่อยยาก เออพี่ก็เลยไม่ค่อยอินแล้วพอบอกว่าร้านนี้เป็น
อืม
Moka pot คือ
ใช
ต้องมาโดนเว้ยต้อง
่
ต้อง
มาโดน
ใช่ใช่ใช่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาจะทำอะไรนะ
อ่า
น้องน้องอะไรนะ
อืม
โน้ตครับโน้ต
แนะนำ อ่ะน้องโน้ตน้องโน้ต
น้องโน้ตนะครับผมร้านอะไรอีกที
ใช่ อ่าโมกาเอ้ยโมกาแกลเลอรี่ครับ
โมก้าแกลเลอรี่
หนึ่งหนึ่งสี่ใช่
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่
ถูกต้องครับ
คือชื่อเลขที่
ชื่ออ่าเลขที่บ้าน เลขที่ร้านเดิม
อ่า
อืม
ครับ ร้านเดิมอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
อ
อ๋อ
แล้วก็ย้ายมานี่ก็ยังไม่
ืม
ย้ายวันนี้
เปลี่ยนชื่อ
ครับ
นี่ครับอ่ะพี่บอย
โอเคน้องโน้ตจะทำอะไรให้พี่ชิมครับ
ผมจะทำเป็นอ่าเมนู อ่า ไอ เอส Space Orange ครับ
Ice Espresso Orange โอเค
ทานโซดาได้ไหมครับ
ได้หมดครับ
เมนูนี้ต้องใส่โซดาด้วย
จัดไปครับ
ได้ครับ
พี่บอยนี่ผมได้ยินชื่อผมนึกถึงพี่บอยเลย
ว่า อ่าฮะ
เอ่อบาริสต้า ในการ create เมนูเออ
<laughs> เออ เมื่อเช้า
เออใช่ใช่
เมื่อเช้าที่บ้านพี่ เหมือนกันไหมคล้ายๆกันเลยเนาะ
เออมันต้องมีไอเดียนะในการ
เมื่อ
create ใช่ไหม
พี่ทานคั่วอ่อนกลางเข้มครับ
ปกติจะเป็นคั่วกลางครับ
กลางใช่ไหม
เหมาะไหมกับเมนูนี้
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอเลือก
อืม
อ่า
อันนี้ดีกว่า
เมื่อเช้าเรากาแฟส้มเกลี้ยงนะครับ
อืม
พีเบอรี่
นี่พี่บอยเมล็ดกาแฟ
อืม นี่นี่นี่
คั่วอะไรนะ
ตัวนี้เป็นอ่าพีเบอรี่ครับ
พีเบอรี่อ่ะพีเบอรี่ยังไงคือกลมๆนะทุกคนเม็ดเต็มๆนะมันไม่ไม่เหมือนแบบทั่วไปที่เป็นครึ่งๆนะ
พีเบอรี่คั่วกลาง กลมๆครับก็จะเดี๋ยวแป๊บนึง ใช่
อืมครับผม
อ่านี่พีเบอรี่
ตัวนี้ข้อมูลมันก็จะประมาณว่าหนึ่งต้นเนี่ย ก็จะเก็บได้ประมาณพีเบอรี่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อืม
ข้อมูลเป๊ะด้วยนะเออไม่ธรรมดาไม่
น่าครับผม
ศึกษามานิดนึงครับพี่
ธรรมดา ไม่ธรรมดา เอ็ม
บางทีเราอยู่กับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ต้องมีความรู้ติดตัวนิดนึง
ใช่เห็นไหมเห็นไหมพี่พี่พูดถึงร้านเมื่อกี้ก็เหมือนกันตอนที่เรานั่งที่ร้านที่เขาริมถนนน่ะ
อืม ใช่ใช่ อืม
ก็ไม่ธรรมดาทุกคนคือมายืนขายเนี่ยคือมีความรู้นะไม่ใช่แบบมั่วๆนะแค่แบบแค่ซื้อกาแฟมาซื้ออุปกรณ์มาก็ทำขายได้อย่างเงี้ยอืม
อืม อืม ใช่ใช่
ขออนุญาตโชว์แบรนด์หน่อยนะครับเดี๋ยวให้ส่งให้พี่ตะเขา
อืม
บอกพี่ตาต้องส่งมาให้พวกพี่รีวิวได้แล้ว
<laughs> ได้ได้
เออ
<laughs> นี่ทุกคน slow bar นะฮะ
ใช่ครับ
เราจะคุยกับตัวบดมือนะ นี่ตัวตัวบดอะไรนะฮะ
ตัวบทของแบรนด์ไอรีนครับ
ไอรีนนะ
ไอรีนนะครับ
บอกได้ไหมราคาเท่าไหร่
ตัวนี้เป็นเฟือง สี่สิบแปด นะครับ เฟือง สี่สิบแปด ไทเทเนียม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับผม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
โอ้
ใช่
ไทเทเนียมด้วยพี่บอย
เฮ้ยราคาดีนะ
พี่บอยไทเทเนียมนี่แข็งมากเลยนะ
อุ้ยตัว ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยพี่ใช้รุ่นพี่ใช้รุ่นที่เป็นรุ่นแรกก่อนหน้านี้
เออ เออนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู พี่บอย
อ่านี่นะ
แล้วพี่บอยเคยใช้เหรอ
เคยใช้ครับเคยใช้เคยใช้
อันนี้คือเป็นเฟืองไทเทสีสีทองใช่ไหมเนี่ยตัวนี้
สีทองทองใช่
ใช่
อ่
ครับ
ครับ
า
ปรับเบอร์บดง่าย
ครับ
ง่ายใช่
นะปรับเบอร์บดง่ายแล้วก็ยิ่งมาบดกาแฟแนวละเอียดแบบ
อืม
moka pot แบบเอสเปรสโซ่เนี่ย
อืม
ดีขายของให้เขาเสร็จคุณตะครับไอรีนกรุณาเข้านะครับ
อื ม
ครับผมโอเคครับ
<laughs> เดี๋ยวนะ
<laughs>
พี่
อยากรู้แล้วเมื่อกี้บดไปละเอียดประมาณไหนครับหม้อนี้
ผมถ้าเริ่มจากศูนย์คลิกนะครับก็จะประมาณเอสเปรสโซ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผม
โอ้เรามองไม่เห็นเราเดี๋ยวเราดูตรงนี้ดีกว่าเรามองไม่เห็น
อืมดูในนี้ดีกว่า
ผมตักให้ดูดีกว่า
อ่า
ละเอียดเลยใช่ไหมค่อนละเอียดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ยนี่มันเบอร์เอสเปรสโซ่
อืม
เอสเปรสโซ่เลยครับใช่
เลยนะ
อืม แต่ยังไม่ถึงกับแป้งเนาะ
อืม
แต่ยังไม่ถึงกับแป้งพี่
เออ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 
อ๋อโอเค
แต่ก็พอแบบประมาณรีดครีม่าออกมาให้สวยๆอย่างเงี้ยได้
ครับ
นี่ไงพี่บอย เสน่ห์ของ Moka pot บางคนเขาบอกเฮ้ย
อ่า
ดูตอน crema มันไหลนี่แหละ
เออใช่อ๋อตอนพี่ทำเหรอนู่นอะกระจาย
เออ
จะสังเกตว่าทั้งช่องของพี่นะครับมีคลิปทำ
<laughs>
moka pot อยู่คลิปเดียวครับ
หนึ่งช่องถ้วนไอ้ยหนึ่งคลิปถ้วน
เออหนึ่งคลิปถ้วน
ริบทวน
แล้วก็จะไปดูดีอันนี้เฉลยเลยนะคือถ้าไปดูดีๆไอตอนไอตอนมันไหลๆเนี่ยแทบไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันกระจัดกระจาย
อืม อืม อืม
อันนี้เป็นไซส์
หนึ่ง ครับครับพี่ใช
one cup นะครับหนึ่ง
หนึ่งคำนี้
่
cup อ่า
นี่น่ารักปุ๊กปิ๊กนะ เนี่ยเออ
อ่านี่เป็นไซส์หนึ่ง cup
แต่รสชาติไม่น่ารักเลยนะพี่บอกให้ว่ามันมัน character
จัดจ้านใช่ไหม โอ้โห
character จัดจ้านมากกว่าสาม
เดี๋ยวนะ
cup ด้วยครับ
เดี๋ยวนะขนาดของ cup ก็มีผลกับรสชาติเหรอครับ
มีครับ
นั่นไง
อือหือ
เห็นไหมเราได้ความรู้ใหม่อีกแล้วเห็นไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ มันปกติผมต้มสาม cup ไง ผมก็ว่าเออรสชาติมันก็เข้มใช้ได้นะ
อ่า
แต่นี้หนึ่ง cup มันจะอ่อนกว่าสาม cup หรือเปล่า
ไม่อ่อนครับพี่
จริงเหรอกาแฟกี่กรัม
ว้าว
กาแฟผมใช้เก้าเอ้ยแปดกรัม
อันนี้ แปดกรัมโอ
แปดกรัม
บดระดับเอ่อเอสเปรสโซ่
เค ครับ
เออ
อ่าเดี๋ยว
ออกมาค่อนข้างดีเลยครับ
พี่บอย ถ้าสามสาม cup ผมใช้สิบแปดกรัมนะ
อ่านะครับ อ่ะก็ก็สองเท่าอ่ะคล้ายๆ double shot อ่ะถ้าสาม cup
เออเออ
ก็จะอารมณ์ double shot
แต่ว่าน้องบอกว่ารสชาติไม่น่ารักก็คือมัน
มันเอ่อมันจัดจ้านครับ
มันจัดจ้าน เอ อ
อ่าแล้วเดี๋ยว
ไม่ใช่แบบน่ารักปุ๊กปิ๊กเหมือนตัวมันนะ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ
บางคนมองว่าเอ๊ะไอตัวเล็กเนี่ยมันจะสกัดกาแฟดีไหม
อืมอืมใช่ใช่
ลูกค้าติดหลายคนแล้วนะครับ
อ๋อ
อืมนะ
เออ
อย่าง
พี่บอย
เขาติด
ท่านนู้นเป็นลูกค้าประจำ
อ๋อเขาติดบาริสต้ามั้งไม่ได้ติด
อืม
ไม่ใช่ครับพี่
กาแฟ
นี่นี่ดูหน้าพี่บอยดิบอกพอบอกว่าลูกค้าติดแบบหน้าแบบเฮ้ย
จริงเออใช่ใช่
จริงเหรอเอ้ยใช่เหรออะไรเงี้ยเออ
อันนี้คือเราเริ่มเริ่มเริ่มขั้นตอนแล้วใช่ไหมครับ
พี่บอย
ใช่ครับเริ่มขั้นตอน
เออ
อ่า
นี่ระหว่างนี้ก็เตรียมส้ม
ใช่ครับ เตรียมส้ม
นี่นะฮะส้มแมนดารินอันนี้เขาเรียกว่าเชื่อมไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ หมักหมักไว้
อืม
เอ่อหมักเอ่อประมาณสามวันนะครับ ถึงจะเอาออกมาชงได้
ว้าว
แล้วเก็บได้กี่วันครับ
เก็บได้เป็นโอ้โหเป็นถ้าเก็บในตู้เย็นนะครับ เก็บได้เป็นหลายเดือนเลยนะครับ
อ๋อ
ว้าว
ยิ่งนานยิ่งอร่อย
อ๋อคล้ายๆกับเราทำแยม
ใช่ครับคล้ายๆกัน
อารมณ์นั้น
อืม
อืมเห็นไหมพี่ก็ผผนวกเข้าไปกับขนมกับสิ่งที่เราทำเออ
นี่พี่บอยต้องดูครีม่าเดี๋ยวให้ดูครีม่าเดี๋ยวผมเจาะครีม่านะ
เออ ใช่ใช่ใช่ความตื่นเต้นอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ อย่างผมทำกาแฟกับหม้อต้มมานานนะครับ ตื่นเต้นทุกครั้งครับที่เวลาที่เราเห็นกาแฟไหลแล้วมีครีมมา
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วขนาดเขาอยู่ตลอดเขายังตื่นเต้นเลยอะ
อุ้ยสีออกมาแบบสวยนะ
ใสใสใสน้ำใส
แป๊บหนึ่งนะครับ
นี่นี่คือเทคนิคการต้มนะ
ทำไมต้องเขย่าครับ
เพราะว่าเราจะให้ครีมามันกระจายครับ
อ๋อ
อ่านี่เริ่มมาแล้วเห็นไหม
แล้วมันจะ มันมันจะอยู่ในหม้อได้นาน
อ๋อ
นี่ครับมาแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้วพี่บอย
นี่นี่ อือหือ
ประมาณนี้ผมจะยกออก
นี่มันสนุกตรงนี้แหละครับพี่บอยนี่นี่นี่เอ้ยเออเออเออนี่ไงนี่ไง
ใช่ครับ
อ๋อยกออกมันก็ยังเหลือแรงดันเนาะ
ครีม่าไงพี่
ใช่ครับ
อ่า
บอยนี่ไงฮะ
จะต้องเขย่าเขานิดนึง้นะ
โอ
อืมโอ้โหรับสอนไหมครับ
เนี่ยไงพี่บอย
ไม่ยากนะพี่ไม่ยากจริง
พี่บอยต้มเป็นไงนะ
กระจาย
กระจายมันเป็นอย่างนี้มันสนุกตรงนี้
เฮ้ยมันเออจริงเราดูแล้วสนุกนะมันค่อยๆไหลเห็นไหม
นั่นแหละครับ
เออแล้วเราจะหยุดเมื่อไหร่ครับ
ๆก็หยุดเอ่อเดี๋ยวให้มันเขาให้เขาผุดผุดนิดหนึ่ง
เขาจะหยุดด้วยตัวเขาเอง
อืม
ใช่เขาจะหยุดด้วยตัวเขาเอง
เลยใช่ โอ้เนี่ยเมื่อกี้ถึงถามเขาว่ารับสอนไหมครับ
วางวางนี้ได้เลยพี่
พี่พี่จะมาเรียนครับ
โอเคพักกันนะ
พี่ก็เดี๋ยวแม่เอาจากในนี้นะ
ได้เลยอืมนี่ต้องแบ่งช่วงเทด้วยนะเห็นไหม
ใช่ครับ
อืม
เราจะเอาครีม่ามาด้วย
โอ้โห
พี่บอยครับแบบนี้เราก็เรียกบาริสต้าใช่ไหมครับ
บาริสต้าครับ แต่ก็เขาก็แนวใหม่ไง create create เมนูใหม่ๆ
อืม อื ม
แป๊บนึงนะพี่
ให้กับลูกค้า
อื
ยังยังไม่เสร็จ
ม
ครับ
อืมอืมแล้วเหลือทำอะไรอีกครับเนี่ย
เหลือ top หน้าส้มครับแล้วก็ top เป็น
อ่า
cinnamon
นั่นไงโอ้โห
โอ้โหเป็นไงล่ะ ของเขาของเขาพร้อม
เป็นไง นี
เอ่ อเมื่อเช้าเล็กไปบ้านพี่ไม่บอกล่วงหน้าของไม่ครบ มีเท่าที่มี
<laughs>
นี่มีเผาด้วยนะ
เอ๊ะได้ไง
ใช่ครับเผา cinnamon ให้กลิ่นเขาออก
นี่ครับ ให้กลิ่นมันออกนะอ่า
อ๋อที่บ้านเราเรียกอบเชย
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
อืมโอ
แล้วแล้วพอเสร็จเขาปิดบาร์กาแฟปุ๊บเขาข้ามไปฝั่งนู้นเลยครับ
้
กลางคืนเขาไปยืนเช็คเหล้า
ต้องครับเป็นบาร์เทนเดอร์ในตัว
อ่า
นั่น นั่น เห็นไหม
ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเล่นครับ
<laughs> เฮ้ยกลิ่นแบบอบเชยลอยมาเลยนะ
อ่า ครับ
มันจะล้นๆหน่อยนะพี่
นี
ครับ ได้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 
่
จัดให้เต็มเลยครับ
นี่ครับ ว้าวสามสองหนึ่ง
นี่นะครับ โอ้โห ขออนุญาตชิมไม่แบ่งใครด้วยนะ อือหือ
เป็นไงกลิ่นกลิ่น
ได้เลยครับ กลิ่นหอมคือ taste note ของไอเนี่ยอบอบเชยเนาะที่น้องเขาเผามาเมื่อกี้ครับ
อ่า
หอม หอมขึ้นจมูกเลย แล้วก็ส้มเชื่อมด้านล่างหวาน กินเหมือนที่ให้เล็กกินเมื่อเช้าครับพี่ก็จะดูดข้างล่างก่อน
อืม อืมอืม
เนี่ยมีความหวานของตัวน้ำส้ม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาคน
อืม
อืม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
กาแฟเข้ม
อืมอืม
นะครับ เข้ม เข้มประมาณนึงแต่ไม่ได้ขมนะ เข้มแบบหอมหอมกลิ่นกาแฟชัดเลยอะ
อืม อืม
นะ ที่น้องเขาบอกว่ารสชาติมันจี๊ดจ๊าดอะ
อืมอืมเข้มอืม
เออใช่เลยใช่ เข้มเข้มมาครับ ซึ่งมันเหมาะกับน้ำส้มที่ที่เขาใช้เมื่อกี้ เพราะว่าน้ำส้มเขารสจัด
อืม ครับผม
อืม ที่เขาถามเมื่อกี้พี่ให้เขาทำแบบหวานปกติที่ตามตามร้านเลยนะจะไม่แบบ
อื ม
หวานน้อยอะไรเงี้ย ไม่ไม่กินแบบกักๆนะ เอาแบบตามสูตรของร้านเลย
อืม ว้าว
อืม ไปด้วยกันได้ดี โอเคเลย
ครับ
เข้ากันมาก
นี่ผมแปลกใจตรงมีอบเชยลงไปนี่แหละ
ครับ กลิ่นมันเป็นการใช่
มันได้กลิ่นใช่ไหม
มันเป็นการสร้างสร้างความน่าสนใจเพิ่มเติมให้กับเมนู
อ
ใช่ครับ
ื
อ่า
ม
อย่างบางร้านก็จะใช้เป็นพวกโรสแมรี่
อ่า
top เข้าไป
อ่าใช่
อืมจิบไม่หยุดเลยเนี่ยแสดงว่าอร่อยมากเลยเนี่ยพี่บอย
ไม่หยุดเลยครับ เพลิดเพลินเลยเพลินเลย คือ แล้วแล้วมันต่อเนื่องจากร้านเมื่อกี้
เออเออเออ
ที่ว่าแบบเมื่อกี้เรากินกาแฟร้อนกันไง
เออ
แล้วเนี่ยอากาศแบบนี้ อารมณ์ feel นี้แล้วได้กาแฟเย็นโคตรสดชื่นเลย
อืมดูหน้าเขาฟินแล้วดูดิ
อืม ใช่ นี่เขาทำกับชาเขียวด้วย
อ่า
แต่ถ้าเป็นชาเขียวผมจะใช้เป็นขนาดสาม cup นะพี่
อ่
ไม่งั้นมันไม่ข้น
ใช่ครับไม่งั้นไม่ไม่ข้นไม่ข้น
า นี่นี่นี่ หอมฟุ้งอีกแล้วชาเขียว
หอมฟุ้งอีกแล้ว
นะครับ
หลายร้านนะเขาบอกพี่อย่างนี้ ไอ้ Moka pot เนี่ยถ้าเอามาทำพวกชาเขียวชาเย็นนะครับจะเข้มข้นเข้มกว่าการสกัดเครื่อง
อื ม อืม
เออถ้าถ้าร้านไหนที่มี Moka pot แล้วทำชานะจะจะอร่อยเข้มข้นเลย
อืม
โน้ตทำทำไอ้ Moka pot มากี่ปีแล้วครับ
อืม
ผมอยู่กับโมก้ามาประมาณปีเศษๆครับ
อือหือแต่ก่อนหน้านี้
ปีปีเต็มๆก่อนหน้านี้เป็นพนักงานบริษัททั่วไปแล้วทีเนี้ยเราเริ่มจับทางไอ้โมก้าเนี่ยได้
อื ม
อืม
อืม
คือชอบ
ชอบอ่าไม่ถึงกับชอบครับ ตอนนั้นยังเป็นพนักงานขายทั่วไป แล้วแล้วในแผนกเรามีไอ้ตัวนี้ขายอยู่แล้ว
อ๋อคือคือโน้ตขาย
อืม
ใช่ครับ
อุปกรณ์
อุปกรณ์อยู่แล้วครับแต่ไม่
อ๋อ
มันไม่ได้ full ของไม่ได้เยอะ
ครับ
อื
ขนาดนี้
อืม
เราก็อยากเห็นแบบ
ม
เฮ้ยมันเราน่าจะสั่งเองจากจากนอกได้อย่างเงี้ย
นะฮะ
เราก็ลองสั่งมาประมาณนี้เรารู้จักกับคนในกลุ่มที่เขาอยู่อิตาลีอยู่แล้ว
โอเค ครับ
อ
ครับ
อ่าครับ
ืม
อ๋อแจ๋วแจ๋ว
เราก็เลยสั่งมาขายอุปกรณ์อย่างเดียวครับ อุปกรณ์อย่างเดียวเลย ไม่ได้ขายกาแฟ เพราะเราไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่กินกาแฟ
อืม
อืมนะ
มันก็จะมีเรื่องราวเข้ามาประมาณว่าเออน้องขายอุปกรณ์กาแฟแล้วทำไมน้องไม่กินกาแฟงี้น้องจะตอบพี่ยังไงได้
อืม อ๋อเราก็เลยเป็นที่มาที่เราต้องเริ่มมาหัดทำ
ใช่ไหมใช่ครับ ต้องเริ่มมาหัดทำกาแฟ
อืมโอ้ยปีกว่า
ก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะเหมือนกัน <laughs> ปีกว่านิด
ปีกว่าก็ไม่ไม่เร็วนะคือทำได้ถึงขนาดนี้มีความเข้าใจในระดับนี้พี่ถือว่าแบบโอเคเลยนะเออแล้วก็กาแฟดีจริงๆครับไม่ไม่ได้ไม่ได้โม้เลยนะ
ๆครับพี่
อืม
ไม่ได้พูดเอาใจนะ
แต่ถ้าเป็นกาแฟฝั่งเนี้ยมันจะเป็นกาแฟแบบทั่วไปธรรมดา
เออ ครับ
คั่วเข้มคั่วกลางอะไรประมาณแต่ถ้าเป็นฝั่งเนี้ยจะเป็น special คั่วอ่อน
อ่าแต่อันนี้จะพิเศษ อ๋อ อืมทีนี้ทีนี้มาฝั่งนี้นี่นี่นี่ชานี่เราเราต้องปิดฝาไว้ใช่ไหม
ปิดฝาไปครับไม่งั้นน้ำมันจะพุ่ง เพราะว่าแรงดันหม้อสาม cup เนี่ยเขาเยอะกว่าหนึ่ง cup อยู่แล้ว
อื
อ๋อ
ใช่ครับ
ม
นะนี่เราแอบสังเกตไงว่าเอ๊ะถ้าเป็นกาแฟเขาจะเปิดฝา
<chuckles>
ใช่ครับ
ได้นี่เขาปิดฝาไว้
พี่บอยสองร้านที่กิน
ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ช่วยเปรียบเทียบให้หน่อย
สองร้านที่เราไปกันมานะว่าคือมีความแตกต่างอะทั้งเรื่องของอุปกรณ์ทั้งเรื่องของสถานที่
อืม อืม
นะครับอย่างร้านเนี้ยก็จะเห็นว่าเป็นแนวแนวคาเฟ่
อืม
นะครับมีมีที่นั่งมีบรรยากาศมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
กาแฟก็วิธีการทำก็สักทำต่างกัน
อืม
นะครับฉะนั้น detail อะไรต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแก้วมีลูกเล่นอะไรที่เป็นคาเฟ่จริงๆ
อ
อืมเนาะอย่างเมื่อกี้ทุกอย่างจะต้องจัดการง่าย
ื ม อื
เนาะร้านริมถนนทุกอย่างจะต้องจัดการง่าย
ม อืม
แต่ถ้าถามว่าสองร้านเนี่ยถ้าเราไม่นับเรื่องเรื่องสถานที่เนาะการลงทุนก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันในเรื่องของ
อืม
เงินลงทุน
ครับ
เออเนาะน่าจะอยู่ในในงบ
อืม
ไล่ๆกันแหละนะครับก็เป็นมุมมองที่สำหรับถือว่าเป็นไอเดียให้คนที่อยากจะเปิดร้านแล้วกันเนาะว่าการจะเปิดร้านขึ้นมาร้านหนึ่งอ่ะเราต้องศึกษาอะไรบ้างนะครับแล้วถ้าจะเห็นทั้งสองร้านนี้นะ
อืม อืม
ทั้งสองร้านเลยคือมีความรู้ทั้งคู่เลยอะ
อืม
ใช่ไหมครับ เหมือนที่เราย้ำตลอดแหละว่าคือจะไม่ไม่มีมามั่วๆทำอะนะครับทุกอย่างคือมีความรู้มีรายละเอียดแล้วก็สื่อสารกับลูกค้าได้เนี้ยสำคัญ
อืม อืม
เออนะครับ ประมาณนี้เลยครับ
โอเคครับพี่บอยสำหรับวันนี้
ครับ ครับผมก็สนุกมากตั้งแต่เช้าเช้าถึงเย็นเลยเนี่ยตอนนี้จะสี่โมงแล้ว
สนุกมากขอบคุณมาก อืม ใช่ใช่
นะครับ สนุกจริงๆ แล้วก็ขอบคุณน้องเล็กนะครับ ที่มาเป็นแขกรับเชิญเหมือนเหมือนยกรายการ
ครับผม
Lekaround มาอยู่ในช่วง EnjoyAround ของอร่อยกับบอยนะครับ
<chuckles> วันนี้รับบท
ขอบคุณมากๆเออ
รับบทตากล้องแล้วหนึ่ง
ขอบคุณมากเลย เพราะว่า
ยินดียินดีมากเลย
มาช่วยเป็นตากล้องให้ด้วย คือพี่อยากทำแบบนี้มานานแล้ว
เออ
จริงๆนะ
อ๋อครับ
เออ สนุกครับ แล้วก็เราก็ไปทัวร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พร้อมกับให้ความรู้คนดูด้วย
เออ ครับ ครับวันนี้หวังว่าแบบเพื่อนๆที่ดูนะครับอาจจะได้ไอเดียนะไอเดียเรื่องเอ่อทำกาแฟกินเองหรือว่าจะเปิดร้านหรือว่าอะไรที่ต่อยอดไปได้เนาะ
ใช่ครับ
อืม
ก็จากนี้ไปถ้าใครมีอะไรที่สงสัยอยากจะพูดคุยกับผม หรือว่าแม้กระทั่งน้องเล็กก็ฝากช่องน้องเล็ก
เออ
Lekaround ด้วยนะครับเออเชื่อว่าหลายคนน่าจะติดตามอยู่แล้วแหละ
เล็กกระ ครับผม ครับ
นะ แล้วก็อร่อยกับบอยวันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ